ครับเอาฟังดูนะครับ
ฟังยัง ท่านผู้ชม
<laughs> ครูอานนท์โทรหากิ๊กครับ อันนี้คือการโทรหากิ๊กครับ
ได้แฟนครับได้แฟนแล้ว
ได้แฟนละ
พรเป็นจริง
นะ
ฮัลโหล
อันนี้เรามาดูที่ถ้ำปลานะครับเนี่ยเป็นสถานที่ของอำเภอเชียงแสนเชียงแสน <laughs> แม่สายนะครับแม่สายนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูวิวต่างๆนะครับที่ ทั่วๆไปนะครับเชิญครับ
ฮัลโหลครับ
ฮะ
เอ้าใครนี่
คุยกับกิ๊กอีกแล้ว
อ๋อ อ๋อครับครับครับใช่ครับ
ไปครับนี่กิ๊กครับคนเจ้าชู้ผมมักง่ายหลายใจหลอกลวงอยู่นี่หมดครับ
อ๋อ
นะตั้งแต่ทำบุญนะครับ
อะไรนะ อ๋อโทรผิดครับโทรผิดขอโทษนะครับขอโทษ
ว่าไงครับเจอกับเคยจะฟังหน่อยท่านฟังหน่อยท่านดูหน่อย
ครับ
นี่เรามาที่ไหนนะ
เป็นดอย ถ้ำปูถ้ำป่า
ทำปูทำปลานะครับ
ของอำเภอแม่จัน
ครับ
ครับข้างบนสวย
เมื่อกี้ไปไหว้พระแล้วก็
ครับ
ทำบุญไหว้เมื่อกี้ขออะไรบ้าง
เมื่อกี้ผมขอ ให้มีแฟนสักคนหนึ่ง
แฟน
ครับอยากได้แฟนสักคนหนึ่ง แล้วก็อยาก
10 คนไม่พอละ
ไม่มี นะแล้วก็ ไปเจอ ลิง
ครับ
เทิดไทยนะครับไม่ใช่ลิงที่ไหนนะท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่ลิงที่ไหนนะครับเป็น เด็กเด็กนักเรียนเรา
นี่เรานำนักเรียนมาแข่งกีฬา
นำนักเรียนมาเที่ยวนะครับมาแข่งขันกีฬาด้วย
เที่ยว ชนะไหมชนะไหม
ชนะที่หนึ่ง
ชนะยังไง
ชนะ
หนึ่งเงี้ย
หนึ่งเลยมีท่าเต้นด้วยมีท่าเต้นด้วย
ฮะ ไปพอก่อนไปก่อน
อ่ะไอ้ลงล่างครับ
ครับ ไปกลับด้วยกันครับนะกับผมณเดชน์ไทยนะครับก็บรรยากาศ สูงมากครับ ทั้งหมด999ขั้นบันได สุดยอด
ผมมาริโอ
มาริโอกับณเดชน์ครับมาด้วยกันนะพบกับดารานะครับ
ครับ
ก็โหบรรยากาศเป็นขั้นขั้น999ครับนี้ไปประมาณละ600กว่าแล้วจะไปอีกเหนื่อย นะครับ เวลาลงสบายมากครับ สบายมากเมื่อกี้ขึ้นมา น้ำมาริโอเหนื่อย แต่ผมสบายแข็งแรงครับร่างกายแข็งแรงนะเพราะณเดชน์ไทยสู้อยู่แล้วแต่มาริโอฟอสนะ เอาเดินดีๆเดินดีๆนะ ว่าไงเมื่อกี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับเหนื่อย
นะได้ไฟอยู่คนนี้ไฟอยู่คน
ยังไม่ได้เลยครับ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ใครที่ได้ดูคลิปตัวนี้นะ
ครับ
ใครที่สนใจก็08นะครับ ให้แค่2ตัวก่อน
ครับของผมบอกให้เต็มเลย 0815304017 โทรมา เปิดใจให้ครับ
ให้อีก8เบอร์ครับ
เอา
087 303 7105ครับไม่มีแฟนณเดชน์ไม่ใช่ณเดชน์
ณเดชน์
มาริโอ
มาริโอ ไปต่อครับ
303 7105ผมมาริโอ มองไปเรื่อย
ผมเทิดไทยณเดชน์เทิดไทย
มาริโอเทิดไทย
เขาบอกว่าเสน่ห์ของณเดชน์เทิดไทยเป็น อยู่ที่ว่าในการยิ้มยิ้มมีเสน่ห์ <laughs> แล้วมาริโอล่ะเสน่ห์ของมาริโอยังไงบ้าง
เสน่ห์ของมาริโอ
ครับ
อยู่ตรงที่หน้าตา หน้าตาเป็นอาวุธ อารมณ์ดี จิตใจดีด้วย 087 303 7105 โทรมาคุยกันนะครับ แล้วเจอกัน
มีนะ087ของผม เปิดใจกว้างครับ 081 530 4017 นะครับโทรมานี่ ไม่มีใครจริง หลายใจหลายใจ ต่อโทรมาโทรมา ไป ลงมาก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เหนื่อยนะครับ เหนื่อยเหมือนกันครับ นะ
มีลิงมีลิง
แต่คนเหนื่อยกว่านี่ครับ
มีลิงมีลิงมีลิง
ลิงไหนลิงไหน
เจอลิงครับ
ลิงนี้ใช่ไหมลิงที่เดินนี่ใช่ไหมในข้างในใช่ไหม นะ มาดูนะครับบรรยากาศเดี๋ยวนี้800กว่าละเดี๋ยวจะ999ละเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เราดู เสียงลิงครับเสียงลิง โอ้โหสู้กันมันครับ โอ้ โห ไม่ใช่ย่อยๆครับไปดูครับ
เหนื่อยครับคุณผู้ชม เหนื่อยตอนนี้เรา เกือบจะลงถึงข้างล่างแล้วนะครับ
999 ขั้นนะครับ ก็ดูความแตกต่างของมาริโอกับณเดชน์เทิดไทย กด1ณเดชน์เทิดไทย กด2มาริโอเมาเททะ เลอะเทอะมีหมด
อ่ะ อย่าลืมแล้วกันนะ087โทรมา
คุยกัน081ครับ การลงนะครับการลงต้องลงอย่างนี้นะครับมันจะได้สุดยอดครับของบันไดนะฮะ โอ้ยเจ็บครับเจ็บครับเจ็บโอ้ยเจ็บครับ มันสูสีครับ ไปต่อ999ครับถึงแล้วนะครับ มาดูครับบรรยากาศ เลยสุดยอด มาคุ้มครับ เดี๋ยวเราไปดูลิงกัน มาริโอ เหนื่อยไหม ฮะ
เดี๋ยวขอจะมาเจือก็พอ
เหมือนไหมครับ นั่งยังไงก็เท่ครับ นั่งยังไงก็หน้าตาดี เพราะณเดชน์เทอดไทยก็หน้าตาดีอย่างเงี้ยครับ แต่ มาริโอเมา ไปเรื่อย ดูครับ ดูครับเหนื่อยไหม ไปถ่ายกับลิง
ลิงครับลิงครับคุณผู้ชม ลิงครับไปดูลิงกันลิงตัวเป็นครับด้านบนดอย บนต้นไม้บนต้นไม้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ลิงเหมือน โอ้กูต่อยเลยต่อยจริงด้วยนะเดี๋ยว
กลัวลิง
ลิงดู
กลัวลิงครับมาริโอกลัวลิงผมไม่กลัวเลยไม่กลัว
พันเดียวกันไม่กลัว เดี๋ยวต่อยเลยเนี่ย
ไม่เอานะโก้กูอ่านไป